ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal.
สวัสดีวัน พุธที่ 16 กรกฎาคมครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็สวัสดีล่วงหน้าวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคมด้วยนะครับ พฤหัสศุกร์นี้ผมมีภารกิจคุณผู้ชมได้ชมเทปวันนี้แหละออกอากาศที่วันที่ 18 วันนี้วันดีฮะ เดือนหนึ่งมี2 ครั้ง <laughs> ถ้าท่านเปิดดูวันที่ 18 ก็ขอให้ท่านถูกแล้วฮะแต่ถ้าท่านดูวันที่ 16 ก็ขอให้ท่านถูกในบ่ายวันนี้นะครับ จิ้งจก9 นิ้วครับคุณผู้ชมฮะเอาล่ะ จิ้งจก9 นิ้วมี1ตัว ที่ ขอนแก่นนะ จิ้งจกปกติมันจะไม่ยาวขนาดนี้นะ นี่นับว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะ <laughs> ซึ่งเราสามารถเอาสูตรของธรรมชาติ กับสูตรของคณิตศาสตร์มารวมกันได้ที่นี่ที่เดียว Thailand Only นะครับ ส่วนด้านขวามือของคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะก็เป็นต้นตะเคียนทองนะครับที่วัดน้ำรอบจังหวัดนครศรีธรรมราช จิ้งจกอยู่ขอนแก่น ตะเคียนทองอยู่นครศรีธรรมราชครับ เรียนเชิญ ตามสะดวกนะฮะ อายุเกือบพันปีนะครับ ขี่รถเครื่องไปเลยครับยังทันนะโอ้โหกว่าจะถึงนครศรีธรรมราช <laughs> นั่งเรือบินไปด้วยครับเอาแป้งไปด้วยนะฮะเอาแป้งไป แป้งนี่ ขึ้นเครื่องได้นะน่าจะขึ้นเครื่องได้ไม่ใช่เยลขึ้นไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ของเหลว <laughs> รายการนี้เนี่ย คุยไร้สาระตลอดเวลา <laughs> วันนี้เรามีข่าวอะไรบ้างนะฮะ ข่าวหวยนี่เดี๋ยวคุยกันตลอดช่วงครับเยอะฮะข่าวหวยครับคุยกันก็คุยไปยิ้มไปฮะมีความสุข เรื่องของ พระสงฆ์องค์เจ้าบ้างครับ นี่ฮะ หลวงพี่สุเทพ <laughs> เรียกหลวงพี่เลย คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ก็ได้ อยู่ในเพศ บรรพชิตแล้วฮะเขาอุปสมบท โดยพระเทพพิพัฒนาพรเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฉายานะครับ พระปภากโลแปลว่าผู้กระทำซึ่งแสงสว่าง ทุกฉบับก็ลงภาพเดียวกันนะฮะ ในเว็บไซต์นี่อย่างของ ข่าวสดนี่ก็บอกว่า อะไรนะฮะ ออกบิณฑบาตแล้วครับออกบิณฑบาตแล้วนะฮะ พระสุเทพออกบิณฑบาตบริเวณหน้าสวนโมกขพลารามแหม ดีฮะจิตใจจะได้สงบ เวลาบวชนี่ตอนผมบวชนี่ตื่นเต้นมากๆฮะ เพราะสิ่งที่กลัวที่สุดของพระใหม่คือกลัวบาตรหล่น <laughs> กับการ ม้วนจีวรนะครับ วันตอนที่บวชเนี่ยจะมี พระพี่เลี้ยงม้วนให้ใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นมาเวลาไปบินเนี่ย ก็ต้องม้วนเองนะม้วนบิดแล้วบิดอีกครับคุณผู้ชมมันต้องเกี่ยวม้วนม้วนบูดบูดอะไรเงี้ย <laughs> บูดบูดแล้วปาดแล้วก็ปาดเข้ามาเงี้ยก็ปัดปาดเข้ามาเงี้ยฮะ ตอนแรกมันก็ดีนะครับแต่พอเดินไปเรื่อยๆแล้ว มันค่อยไหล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  แล้วก็หลุดนน เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่มีในตำราเรียนนะ ไม่ว่าคุณจะจบ ชั้นใดประถมมัธยมอมเปรี้ยวอมหวานจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาจัตวาจบเปรียญธรรม ระดับไหนก็ตาม การม้วนจีวรเป็นเรื่องที่ <laughs> ยากพอๆกันกับการเรียนนะ เรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าต่ออีกหน่อยครับ สมเด็จปากน้ำหนุนประยุทธ์นั่งนายกรัฐมนตรี ของเดลินิว ตอนนี้หลายๆคนก็แลดูจะหนุนพลเอกประยุทธ์กันหมดนะฮะ ในว่าเพราะว่า ก็จะได้ไม่ต้อง อีหละอีเหลือระหว่างประธานคสช.กับนายก ก็ควบไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเมื่อเช้านี่เองฮะตอน 6-9 โมงเนี่ย นะครับพลเอกประยุทธ์ท่านก็ได้มอบหมายให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผบ.ทบ.ในฐานะเลขาคสช.ถวายเครื่องสักการะ แด่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชเนื่องในวันเข้าพรรษา สมเด็จปากน้ำก็หนุนพลเอกประยุทธ์ นะ ถามว่าหัวหน้าคสช.เป็นนายกได้หรือไม่สมเด็จกล่าวว่าถ้าหัวหน้าคสช.จะเป็นก็เป็นได้ ส่วนจะเป็นหรือไม่อาตมาก็ไม่ทราบทั้งนี้ดูจากการกระทำและความเข้มแข็งของพลเอกประยุทธ์นั้น สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ข่าวว่ามาอย่างนี้นะฮะ มันก็ต้องรอดูครับ ว่านายกของเราจะเป็นใคร เรื่องการเมืองเลี้ยวไปเลี้ยวมาฮะ อ้าวของเดลินิวบอกสารพัดลูกหนี้เตรียมเฮคสช.ชงออกพรบคุ้มครองสิทธิ์ รวมทั้งผู้ค้ำประกันห้ามคุกคาม เจ้าหนี้ห้ามทวงหนี้ฮะ บอกอ๋อไม่ได้ทวงแค่ถาม <laughs> อะไรเงี้ยอ้าวคุณไปทวงหนี้ผมแบบเปล่าทวงถามเฉยๆถามไถ่ด้วยความห่วงใยเมื่อไรจ่าย นะครับ เรื่องอื่นๆบ้างครับผมเมื่อวานนี้เราได้รายงานไปแล้ว เนี่ยฮะ มือปืนยิง M79 ขอให้ไม่มีอีกตลอดไป นั่งชมภาพข่าวทางสถานีโทรทัศน์ที่ทีมงานเขาไปถ่ายนะครับ ต้องเรียนคุณผู้ชมนะฮะรายการเราเป็นรายการแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ใช้ทีมข่าวแต่เราก็จะเอาข่าวของแต่ละสำนักข่าวมาคิดมาคุย นะครับมาสังเคราะห์มาวิเคราะห์ มาเคาะกันนะว่าเราได้อะไรจากข่าวนั้นๆอะไรเป็นอุทาหรณ์อะไรเป็นบทเรียนอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องระวังและป้องกัน อย่างเช่นข่าวนี้ฮะผมก็นั่งดูนะครับเห็น พ่อของน้องที่เสียชีวิตนะครับเขาก็อโหสิกรรมให้ฮะ คือถ้าเราสมมติว่าเราพูดบอกโอ๊ยเป็นเราเราไม่อโหสิกรรมผมมันก็พูดไม่ได้เนาะคุณผู้ชมฮะก็ต้องไปพูดกันเอง ในวงเพื่อนฝูง <laughs> นะฮะแต่สุดท้ายครับคนเราไม่ว่าจะยังไงก็ตาม มันก็ต้องหนีไม่พ้นคำว่าก็ต้องอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะฮะ เพราะเขาก็ต้องไปชดใช้ในสิ่งที่เขาทำ แต่พอยต์หนึ่งของเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาเอ่ยชื่อมานะฮะชื่อนั้นคือชื่ออาลีไกนาลา ซึ่งเป็นหัวหน้ากาดของนปช.ไม่ได้บอกว่าเป็นคนจ้างวานหรือเป็นอะไรเป็นคนติดต่อและทำงานผ่านอะไรนั่นแปลว่ามันชัดเจนไง จริงๆแล้วกระบวนการทำความชั่วนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่คนลงมือปฏิบัตินะฮะ จะเป็นในทางกฎหมายหรือในทางกฎแมวหรือในทางกฎหมู่ก็ตามเนี่ย มันจะต้อง จัดการ ทุกคนที่อยู่ร่วมในขบวนการนะครับ มันไม่ใช่แค่คนลงมือปฏิบัติ มันต้องจัดการคน คิด คน จ้างวาน ต้องสาวกันไปให้ครบด้วยซ้ำ นะฮะรวมไปถึงคนที่ โน้มน้าวคนที่ร่วมขบวน ทั้งขบวนการคิดและกระบวนการปฏิบัติ ความชั่ว มันเราต้องติดตามครับเรื่องนี้นะฮะ มันไม่ได้ทำกันคนเดียว เอามาข่าวนี้บ้างฮะข่าวทั่วไปบ้างกระเทยหื่นข่มขืนยาย72ป่วยอัมพาตอ้างเมาคู่ขาไม่อยู่ โอ้โหสังคมไทยฮะ เสื่อมลงทุกวัน เนี่ยดูดิฮะนี่กระเทยนะฮะข่มขืนยายไป72ครับนี่ของโพสต์ทูเดย์ฮะแล้วคุณยายแกป่วยเป็นโรคอัมพาตนะครับ เหตุเกิดแถวทุ่งครุครับกทมนี่เองฮะประชาอุทิศเนี่ย เฮ้ยอะไรกันครับนี่ เขาก็สารภาพนะฮะ บอกว่าไปดื่มสุรากับลูกค้าภายในร้านด้วยความมึนเมาจนเกิดอารมณ์ทางเพศ ในทางเพศนะไม่ใช่ทางเพศ แวะไปหาเพื่อนบ้านที่เป็นคู่ขา ไม่อยู่เดินกลับบ้านเห็นคุณยายนอนอยู่บริเวณหน้าบ้านคนเดียวมีอารมณ์ทางเพศอยู่ จึงเดินเข้ากระโดดขึ้นคร่อมคุณยาย ถลกผ้าซิ่นจะล่วงละเมิดทางเพศแต่ยายตกใจกลัวอย่างมาก จนนะฮะพูดปาดออกมาเลอะเทอะ ตนเลยหมดอารมณ์ มัน บอกที่ผ่านมาตนมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเท่านั้นเพราะเป็นสาวประเภทสองไม่คิดจะกลับใจเป็นผู้ชายแต่เหตุการณ์นี้ทำลงไปเพราะความเมาและความต้องการทางเพศสูงเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะนะฮะ เรื่องนี้เราได้บทเรียนเรื่องอะไร เรื่องของดื่มสุรามึนเมาไงถ้าท่าน ระงับจิตระงับใจตัวเองไม่ได้เวลากินเนี่ยอย่าไปกินมัน อย่างผมนี่เรียนตรงๆผมก็ไม่ได้กินเพื่อสังคมอะไรทั้งสิ้นเนี่ยบางทีไปงานเลี้ยงไปอะไรบางทีไม่อยากกินก็ไม่กิน หลังๆก็ไม่กินอย่างเข้าพรรษาก็พยายามที่จะลดลง กินไปก็ไม่ได้มีอะไรฮะอวัยวะร่างกายก็พังมันแค่สนุกสนานคือกินแล้วมันเหมือนสนุกสนานไปปาร์ตี้ไปอะไรเงี้ยแต่เนี่ยเห็นไหมผลพวงจากการไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนแล้วมันก็มี น้ำมันเปลี่ยนนิสัยฮะ มีอารมณ์ทางเพศแล้วเป็นไงแล้วไปทำร้ายคุณยาย เวรกรรมแท้ๆคนเรานะฮะ มัน จะบอกว่าไม่คิดมันก็ใช่หรอกครับเพราะเหล้ากินไปแล้วมันเมามันไม่ค่อยคิดอะไรอยู่แล้วครับ ส่วนอันนี้ฮะขอแสดงความเสียใจหน่อยครับคุณสุดอัจฉาใสเสียชีวิตแล้วรดน้ำศพวัดตรีมิตรประดิษฐารามจังหวัดระยองนี่ของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ คนนี้เขาเป็น NGO ชื่อดังนะฮะ แล้วก็ ร่วม กับพันธมิตรเป็นแกนนำพันธมิตรภาคตะวันออกด้วยแล้วครับหรือไงนะครับผมฮะที่ผมอ่านข่าวเจอเนี่ยนะครับ แล้วก็เสียชีวิต จะด้วยเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ อาจจะนี่ฮะของแนวหน้าก็มีครับ ยิงตัวตายเรื่องหนี้สิน นะฮะนี่ในนี้บอกทนไม่ไหวสิ้นใจหลังงัดปืน.38ยิงเข้าขมับตัวเอง ก็เป็นแกนนำเครือข่ายประชาชนต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหิน ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตนะครับ เรายังคงต้องเหนื่อยกับอะไรฮะคุณผู้ชมฮะ เหนื่อยกับนายทุน แล้วคนพวกนี้เขาก็เสียสละนะ บางทีเสียสละไม่ได้เงินไม่ได้ทองอะไรครับคุณผู้ชมฮะ เสียสละเพื่อให้ประชาชนเพื่อให้พี่น้องชาวบ้าน นะครับไม่ ถูกเบียดเบียนที่ทำกิน หรือที่ทำกินไม่มีถูกผลกระทบจากมลภาวะไม่ว่าจะทางเสียง ทางแสงทางอะไรก็ตาม ทางก๊าซพิษทางอะไรก็ตามแต่สุดท้ายนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ฮะ โลกมนุษย์ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเลย นะครับ ก็ขอเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่ทำงานเพื่อมวลชนทุกคนฮะ บางท่านทำงานเพื่อมวลชนจริงๆ แต่บางท่านทำงานเพื่อมวลชนแล้วมีการเมืองแอบแฝง อย่างนี้ก็ตามสะดวกแล้วครับแต่ขอให้ทำเพื่อประชาชนจริงๆนะ นะฮะ คุณ สุดนี่ แกก็คงทำเพื่อประชาชนจริงๆหรอครับพวก NGO สิ่งแวดล้อมนะฮะ ไม่ใช่พวก NGO บางคนเป็น NGO แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปเล่นการเมืองเอาการเป็น NGO เป็นบันได อย่างนี้ไม่ใช่ มีข่าวหนึ่งครับผมที่เป็นข่าวที่คุยกัน เยอะเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเราต้องเบรกคือเรื่องของเทควันโด โค้ชกับนักกีฬามีปัญหากัน นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ถ้าเกิดว่าเราออกอากาศกันได้ปกติคุณผู้ชมก็จะโทรมาร่วมแสดงความเห็นสนุกสนานเลยเรื่องนี้ นะเอ๊ะนักกีฬาเรา ใจเสาะหรือนักกีฬาเราถูกกระทำแรงเกินไปหรือบางคนเขาบอกว่าก็อย่างนี้ปกติแล้วกีฬาเทควันโด แล้วน้องไม่เตรียมพร้อมไม่มีวินัยวินัยเป็นเรื่องสำคัญของนักกีฬา คุณก็ต้องเชื่อฟังโค้ช ถ้าอยากเป็นนักกีฬาก็ต้องเชื่อฟังโค้ช ถ้าไม่เชื่อฟังโค้ชก็ไปนอนอยู่บ้าน <laughs> ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่นู่น นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เรากลับมาคุยกัน ช่วงหน้า นะฮะรวมไปถึงมีเรื่องของส้วมพระพุทธเจ้า ไอ้ยะ มีข่าวจากไหนฮะเนี่ย Daily News หรือ Post Today ไม่รู้ครับผม นะฮะ แล้วรวมไปถึง เรื่องของหอสละอวยหวยกันต่อ รวมทั้งอิสราเอลฮามาสอะไรเนี่ยเขามีหยุดยิงแล้วแต่ ก็ยังไม่หยุดยังยิงกันอยู่เพราะลูกเล็กเด็กแดงเสียชีวิตหลายคนพักสักครู่ครับ